มหาสุทัศนสูตรตอนที่สอง ความงามแห่งกรุงกุสาวดี จากพระไตรปิฎกเล่มที่สิบ ทีฆนิกาย มหาวรรค
หลวงพ่อเจ้าขา ในตอนที่แล้ว หลวงพ่อได้เมตตาเล่าว่า พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยว่า พระองค์เองคือพระเจ้ามหาสุทัศนะในอดีต และทรงใช้เรื่องราวความยิ่งใหญ่ของกรุงกุสาวดี เพื่อสอนเรื่องความไม่เที่ยง หนูอยากทราบว่ากรุงกุสาวดีนั้นมีความงดงามอลังการเพียงใดคะ
เจริญพรโยมวาสนา พระผู้มีพระภาคได้ทรงพรรณนาถึงความงดงามของกรุงกุสาวดีไว้โดยละเอียด เพื่อให้เห็นภาพความเจริญรุ่งเรืองถึงขีดสุดนะโยม พระองค์ตรัสว่ากรุงกุสาวดีนั้นมีกำแพงที่สร้างด้วยรัตนะเจ็ดประการ คือทอง เงิน แก้วไพฑูรย์ แก้วผลิก แก้วประพาน ทับทิม และแก้วมุกดาล้อมรอบถึงเจ็ดชั้น มีประตูสี่ประตูในแต่ละชั้น ซึ่งทำด้วยรัตนะต่างๆกันไป ที่หน้าประตูแต่ละประตูนั้น มีการปักเสาระเนียด หรือเสาหลักเมืองไว้เจ็ดต้น ซึ่งก็ทำด้วยรัตนะเจ็ดประการเช่นกัน เสาเหล่านี้ฝังลึกลงไปในดินสามช่วงตัวคน และสูงขึ้นไปในอากาศถึงสิบสองช่วงตัวคน
แค่กำแพงกับเสาหลักเมืองก็วิจิตรงดงามขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วภายในเมืองล่ะคะ
ภายในเมืองนั้นล้อมรอบไปด้วยต้นตาลทองที่ทำด้วยรัตนะเจ็ดประการถึงเจ็ดแถว ต้นตาลเหล่านี้เมื่อต้องลมก็จะบังเกิดเสียงอันไพเราะดุจเสียงดนตรีทิพย์ห้าชนิด ทำให้ผู้ที่หลงไหลในเสียงดนตรีพากันฟ้อนรำไปตามเสียงนั้น และที่อัศจรรย์ยิ่งกว่านั้นคือพระเจ้ามหาสุทัศนะได้ทรงเนรมิตสระโบกขรณีหรือสระบัวขึ้นในระหว่างต้นตาลเหล่านั้น สระเหล่านี้มีบันไดที่สร้างด้วยรัตนะสี่ชนิด คือทอง เงิน แก้วไพฑูรย์ และแก้วผลึก มีการปลูกบัวนานาพันธุ์ส่งกลิ่นหอมฟุ้งไปทั่ว และยังมีท่าน้ำสำหรับให้มหาชนได้ลงอาบและบริจาคทานอีกด้วย
เป็นเมืองที่งดงามราวกับสวรรค์บนดินจริงๆค่ะ แล้วปราสาทที่ประทับล่ะคะ
ปราสาทที่ประทับของพระองค์มีชื่อว่าธรรมปราสาท ซึ่งยิ่งใหญ่อลังการกว่าสิ่งใดๆทั้งหมด พระเจ้ามหาสุทัศนะทรงดำริว่าถ้ากระไรเราพึงสร้างปราสาทที่ประเสริฐที่สุด เมื่อทรงดำริเช่นนั้น ท้าวสักกะเทวราชก็ได้ส่งพระวิษณุกรรมเทพบุตรลงมาช่วยสร้างปราสาทแห่งนี้ ธรรมปราสาทนั้นมีความยาวและความกว้างเท่ากัน ประกอบด้วยเรือนยอด แปดหมื่นสี่พัน ห้อง แต่ละห้องประดับด้วยบัลลังก์ที่ทำด้วยรัตนะต่างๆ และปูลาดด้วยเครื่องลาดอันงดงาม ที่หน้าธรรมปราสาทนั้นมีสวนปาล์มทองและสระโบกขรณีที่ชื่อว่าธรรมโบกขรณี ซึ่งเป็นสถานที่ที่พระองค์ทรงใช้สำราญพระอิริยาบถ
ฟังแล้วแทบจะจินตนาการตามไม่ถูกเลยค่ะว่า สมบัติของพระองค์จะมากมายมหาศาลเพียงใด
ใช่แล้วโยม ทั้งหมดนี้คือความยิ่งใหญ่ไพศาลแห่งสมบัติของพระเจ้ามหาสุทัศนะผู้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่แล้วเมื่อการเวลาผ่านไป พระองค์ก็ได้ทรงตระหนักถึงความจริงของชีวิต
พระองค์ทรงตระหนักถึงอะไรหรือคะ
วันหนึ่ง พระองค์ได้เสด็จขึ้นไปยังเรือนยอดชั้นบนสุด และได้ทรงเข้าฌานสมาบัติ เมื่อออกจากฌานแล้ว พระองค์ทรงพิจารณาเห็นว่า โอ้หนอ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยง มีความเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา เกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบระงับแห่งสังขารเหล่านั้นเป็นสุข เมื่อนั้นเอง พระองค์ก็ได้บังเกิดความเบื่อหน่ายในสมบัติทั้งปวง และได้ทรงตัดสินใจที่จะสละราชสมบัติทั้งหมด
แล้วพระองค์ได้ทรงทำอย่างไรต่อไปคะ
พระองค์ได้ตรัสเรียกพระมเหสีแก้วมา แล้วตรัสว่า ดูก่อนเทวี เราได้บริโภคกามคุณมาเป็นเวลานานแล้ว บัดนี้เป็นเวลาที่เราจะแสวงหาโมกขธรรม คือทางพ้นทุกข์ เราจะหลีกเล้นอยู่ในธรรมปราสาทนี้ ขอให้เธอจงช่วยปกครองราชสมบัติแทนเราเถิด จากนั้นพระองค์ก็ได้ทรงอธิษฐานจิตว่า ขอให้รัตนะเจ็ดประการและสมบัติทั้งปวงของเรานี้ อย่าได้ปรากฏแก่เราอีกเลย และได้เสด็จเข้าไปประทับบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในเรือนยอดชั้นบนสุดแต่เพียงลำพัง
เป็นการสละครั้งยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ แล้วเรื่องราวตอนจบเป็นอย่างไรคะ
หลังจากที่ทรงบำเพ็ญสมณธรรมอยู่ในปราสาทนั้นเป็นเวลานาน พระองค์ก็ได้เสด็จสวรรคต และได้เสด็จไปอุบัติในพรหมโลก พระผู้มีพระภาคของเราจึงตรัสสรุปแก่พระอานนท์อีกครั้งว่า ดูก่อนอานนท์ เธอจงดูเถิด สังขารทั้งหลายทั้งปวงนั้นได้ล่วงไปแล้ว ดับไปแล้ว แปรปรวนไปแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ ไม่น่าชื่นชมอย่างนี้ ดังนั้นจึงเป็นการสมควรอย่างยิ่งที่จะเบื่อหน่าย คลายกำหนัด และหลุดพ้นไปจากสังขารทั้งปวง
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ ตลอดการสนทนาในมหาสุทัศนสูตรนี้ หนูได้รับบทเรียนเรื่องความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง อย่างลึกซึ้ง และเห็นภาพชัดเจนที่สุดเลยเจ้าค่ะ
เจริญพร ขอให้โยมนำข้อคิดจากพระสูตรนี้ไปพิจารณาเนืองๆ เพื่อให้จิตใจคลายจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆ อันเป็นบ่อเกิดแห่งความทุกข์ทั้งปวงนะโยม